คุณแยมนะอาแยมเออนาะพิวเนาะเราฟังอยู่ด้วยกันเนาะอาแยมอค่ะเป็นเหมือนแบบเขาเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะคะแตกนะคะไม่ใช่ตีบเนาะแตกแล้วทําให้เขาอะพูดไม่ได้เพราะว่าต้องให้ให้อาหารทางสายยางแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยนะคะเสร็จแล้วก็เดินไม่ได้เนาะพูดไม่ได้เดินไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องใช้ใช้อุปกรณ์ในการให้อาหารไม่สามารถกินอาหารเองได้นะคะแต่คุณอยากรู้ไหมทุกอย่างอะค่ะมันมันมันอย่างที่ครูเคยพูดอะคะ่ะทำไมเราต้องรอให้หลังชนฝาคะไม่ว่าจะเรื่องของอาชีพเรื่องของความเจ็บป่วยอะไม่ต้องรอให้หลังเราชนฝานะคะเราสามารถทำชีวิตให้ดีได้วันนี้เลยอาแยมอะคะ่ะ เขาเป็นเขาเป็นอัมพาพึกพูดไม่ได้เดินไม่ได้ให้อาหารทางสายยางไม่สามารถกินอาหารเองได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเอาเป็นว่าต้องนอนเช็ดอึเช็ดอะไรพวกนี้นะคะหนึ่งปีสามเดือนเป็นมาแล้วหนึ่งปีสามเดือนที่นอนติดเตียงอยู่แบบนี้เดินไม่ได้กินไม่ได้ต้องให้อาหารทางสายยางต้องเป็นน้ำเท่านั้นนะคะต้องบดอาหารให้ทางสายยางนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอาแยามนะคะชื่ออาแยาม แล้วก็มีหลานนะคะมีคนรู้จักนี่ล่ละค่ะเออครูขออนุญาตแบบเราเราย่อๆเพราะว่าครูอ่ะไม่ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าใครเป็นคนเอาไปให้หรืออะไรแบบนี้เนาะแต่ครูอ่ะอยากเอามาเล่าต่อเพราะว่าเขาก็ครูได้ไปฟังไงน,นะคะแล้วอาแยม,มค่ะก็ได้กินชาชาชงกินแบบไหนคะชงเสร็จให้ทางสายยางค่ะนะคะใครที่รู้ข้อมูลมากกว่าครูพิมพ์แจกเพื่อนหน่อยนะเป็น เป็นเป็นบุญเนาะเป็นวิทยาทานเป็นบุญเป็นสิ่งที่ดีเป็นสะพานบุญเสร็จแล้วก็ชงชาเราอะคะ่ะให้ทางสายายางคุณรู้ไหมกินไปให้แบบนี้นะคะ่ะให้แบบนี้ไปเรื่อยเรื่เรื่อยๆทางสายายางนะคะให้ทางสายายางไปเรื่อยเรื่อยเไม่ได้รับการรักษาอย่างอื่นเลยนะคะให้วิธีเดียวคือให้กินชาทางสายยางวิธีเดียวอย่างอื่นไม่ได้รักษาแล้ว เริ่มมีอาการดีขึ้นตั้งแต่สามเดือนสามเดือนเริ่มเริ่มสนเริ่มเริ่มที่จะแบบสื่อสารได้นะคะเริ่มขยับมือแขนขาได้นิดหน่อยแล้วก็เริ่มมาห้าเดือนเจ็ดเดือนคุณอยากรู้ไหมว่าคอแเดือนเกิดอะไรขึ้น8เดือนกินอาหารเองเดินเองขับถ่ายเข้าห้องน้ำเองกรี๊ดไหมคะกรี๊ดกันไหม มันคือแบบที่เราเกรีดเราเกรีดให้กแบบับความที่แบบสุดๆอะค่ะความที่แบบเรายินดีอะค่ะเราไม่ได้แบบเฮ้ยเขาป่วยเราเกรีดไม่ใช่นะคะเราเกรีดที่เขากลับมาดีอะค่ะเรากรีดกับความที่แบบหูยความแบบฟังแล้วมันปิดตีมันปลืนะนะ้มอะค่ะแล้วเขาก็แบบเดินได้พูดเริ่มพูดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนที่เส้นเส้นเลือดแตกเนาะเขาก็จะพูดไม่ชัดเขาก็จะพูดไม่ได้เลยนะคะบางคนพูดไม่ได้เลยเป็นเพราะว่าขยับตัวไม่ได้ แต่เนี่ยค่ะใช้เวลาในการให้ทางสายยางแปเดือนที่นี้ครู